เพื่อใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันของเราได้อย่างคล่องตัว ถ้าหากว่าการปฏิบัติสมาธิอันใดจิตได้สมาธิแล้วเบื่อโลกเบื่อสงสารอยากจะโกนหัวไปบวชนั่นอย่าไปเอามันไม่ถูกต้อง ในเมื่อเราได้สมาธิดีแล้วเราต้องกล้าเผชิญต่อเหตุการณ์ต่างๆต้องเป็นนักสู้ไม่ใช่นักหลบ แต่เราจะต้องสู้ด้วยเหตุได้ด้วยผลด้วยสติปัญญาของเรา ทีนี้เนื่องจากว่าหลักและวิธีการปฏิบัติสมาธิในปัจจุบันในบางครั้ง ผู้สอนสมาธิผู้เรียนสมาธิ ก็ยังมีมติขัดแย้งกันอยู่ อาตมาภาพได้เคยทดลองมา ในบางครั้งที่ศูนย์ฝึก สมาธินักเรียนระดับมัธยมที่จังหวัดนครราชสีมา ที่วัดวะปู่แก้วอำเภอสูงเนิน เรารับภาระฝึกสมาธินักเรียน เดือนละ3 รุ่นแต่ละรุ่น300 คนขึ้นไป ในบางครั้งมีนักเรียนทั้งศาสนาพุทธศาสนาคริสต์มาฝึกร่วมกัน ทีนี้พอเข้าห้องฝึกสมาธิ เราก็ให้คำแนะนำว่า ชาวพุทธให้ภาวนาพุทโธชาวคริสต์ให้ภาวนาเยซู เด็กมันก็ต่างคนต่างภาวนาของใครของเราเขาให้เวลานั่งสมาธิ1 ชั่วโมง ทีนี้พอเขาบอกให้หยุดพัก เด็กชาวคริสต์ก็มาถามชาวพุทธว่าเธอภาวนาพุทโธแล้วจิตของเธอเป็นอย่างไร ฉันภาวนาพุทโธแล้วจิตของฉันสงบนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานมีปีติมีความสุข แล้วของเธอล่ะเป็นอย่างไร ของฉันก็เหมือนกันฉันภาวนาเยซูเยซูเยซู มันรู้สึกมีอาการเคลิ้มเคลิ้มเบอเบอเหมือนกับจะนอนหลับพอเผลอพลับจิตวูบลงนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานมีปีติมีความสุข เราคนละศาสนาศาสดาคนละองค์ เมื่อมาปฏิบัติสมาธิแล้วทำไมจิตมันจึงเป็นเหมือนกัน อาจารย์เขาก็อธิบายให้ฟังว่าสมาธิมีหนึ่งเดียวไม่มีแตกต่าง สมาธิตามธรรมชาติของสมาธิตามหลักของความเป็นจริงของสมาธิมันจะมีอันเดียวเท่านั้นไม่แตกต่าง ใครจะภาวนาแบบไหนคำไหนอย่างไรเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิ มันจะต้องนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานเหมือนกันหมดมีปีติมีความสุขเหมือนกันหมด ก็เหมือนกับที่เราเชื่อว่า บรรยากาศรอบข้างของเรานี้มีกระแสไฟฟ้ากระจายเต็มไปหมด เราต้องการอยากจะได้กระแสไฟฟ้ามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ฝรั่งเขามีปัญญาดีกว่าเราเขาก็สร้างขั้วแม่เหล็กทองแดงขึ้นมาให้มันหมุนเสียดสีกันเกิดความร้อนก็ได้ไฟมาใช้ แต่คนไทยเรานี่ค่อนข้างปัญญาอ่อนแต่ยังดีรู้จักตัดไม้ไผ่แห้งมาสีกัน สีไปสีมามันเกิดความร้อนก็เกิดเป็นไฟได้ไฟมาใช้เหมือนกัน กรรมวิธีเราอาศัยการเสียดสีอย่างเดียวกันแต่วัสดุในการทำงานเราใช้คนละอย่าง ผลลัพธ์ก็คือได้ไฟมาใช้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะไปข้องใจอะไรเกี่ยวกับหลักและวิธีการทำสมาธิในตำรา อาตมาจึงขอให้ข้อสรุปว่า ถ้าใครจะถามว่าอยากจะทำสมาธิทำอย่างไร ก็จะได้คำตอบว่าทำสมาธิคือทำจิตให้มีอารมณ์สิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกจะเป็นอะไรก็ได้ เช่นยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดเป็นต้น ให้เรามีสติกำหนดตามรู้อยู่ทุกขณะจิตทุกลมหายใจ นอนลงไปจิตมันคิดอะไรปล่อยให้คิดไปอย่าไปห้ามมัน เรามีสติตามรู้ไปจนกว่าจะนอนหลับ เพื่อแก้ข้อข้องใจสงสัยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใครที่จะขอนำเรื่องราวการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังพอเป็นตัวอย่าง ก่อนที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ยังไม่เกิด ทีนี้เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่เกิดคำว่าพุทโธก็ไม่มี สัมมาอรหังก็ไม่มียุบหนอพองหนอก็ไม่มี เพราะคำพูดสามคำนี้มันเป็นคุณสมบัติของพระพุทธเจ้าโดยตรง ถ้างั้นสมเด็จพระพุทธเจ้าตอนนั้นพระองค์เอาคำพูดคำไหนมาท่องบริกรรมภาวนา จนใจจริงๆหาคำพูดที่จะท่องไม่มี เมื่อก่อนไปเรียนในสำนักดาบสทั้งหลายก็ไปยืมคาถาอาคมของดาบสมาท่อง ท่องไปแล้วมันก็ได้แค่ฌานสมาบัติไม่ใช่ทางตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทีนี้เมื่อพระองค์เสด็จออกจากสำนักของอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้น ตอนที่พระองค์จะไปเริ่มต้นการปฏิบัติโดยพระองค์เองนี่สิ พระองค์เอาอะไรไปท่องไปบริกรรมภาวนาไม่มี ดังนั้นเมื่อตอนหลังที่พระองค์ได้รับ ข้าวมัทุปายาตของนางสุชาดาทรงเสวย อิ่มหนำสำราญพระวรกายสดชื่นพระองค์มาเริ่มต้นการปฏิบัติ ทำให้พระองค์รำลึกถึงตอนที่ยังทรงพระเยาว์ ที่พระพี่เลี้ยงนางนมผูกพระอู่ให้บรรทมอยู่ใต้ต้นหว้า ในช่วงระยะเวลาว่างจากผู้คนพระองค์กำหนดพระทัยคือจิตของพระองค์ รู้ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกในที่สุดพระองค์ได้บรรลุปฐมฌาน ปฐมฌานที่มีวิตกคือจิตรู้อยู่กับลมหายใจสติสัมปชัญญะประคับประคองจิตให้รู้อยู่ที่ลมหายใจ แล้วก็เกิดมีปีติเกิดความสุขเกิดความเป็นหนึ่งคือจิตรู้อยู่ที่ลมหายใจเท่านั้น ได้บรรลุปฐมฌาน เมื่อพระองค์ทรงรำลึกถึงจุดนี้พระองค์ก็มานึกว่าอ๋อที่ตรงนี้เอง แล้วพระองค์ก็เริ่มต้นปฏิบัติก็กำหนด ลมอัสสาสะปัสสาสะ ทีนี้การที่พระองค์ทรงกำหนดลมอุสสาสะอัสสาสะปัสสาสะคือลมหายใจเข้าหายใจออกนั้นพระองค์ทำอย่างไร นี่ปัญหาที่เราจะต้องทำความเข้าใจมันอยู่ที่ตรงนี้ อย่าลืมว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติสมาธิตามหลักของธรรมชาติ พระองค์ไม่ได้บังคับจิต มีแต่กำหนดจิตให้รู้อยู่ที่ลมหายใจเพียงอย่างเดียว มีพระสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกอยู่เฉยๆแม้แต่คำว่าลมหายใจยาวพระองค์ก็ไม่ได้นึกหายใจสั้นไม่ได้นึกลมหายใจหยาบละเอียดไม่ได้นึกทั้งนั้น เพียงแต่มีพระสติกำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจอย่างเดียว แล้วในที่สุด พระจิตของพระองค์ก็ทรงพลังทางสมาธิคือความมั่นคง มีพระสติเข้มแข็ง พระจิตของพระองค์ตามลมหายใจเข้าไปนิ่งสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกาย ทำให้พระองค์รู้อวัยวะภายในกายทั่วหมดในขณะจิตเดียว คือรู้อาการ32ที่เราเคยได้ยินได้ฟังอยู่นั่นเอง อาการ32มีผมขนและฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้นพระองค์ทรงรู้ในขณะจิตเดียว แล้วจิตของพระองค์ก็ไปสงบสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกาย เมื่อจิตค่อยสงบละเอียดลงไปร่างกายก็หายไป ยังเหลือแต่พระจิตดวงเดียวนิ่งสว่างไสวอยู่ในท่ามกลางของจักรวาล แต่ในช่วงนี้ยังไม่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า เป็นแต่เป็นจุดเริ่มของจิตพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าจะว่าในอันดับของสมาธิของฌานก็อยู่ในฌานที่สี่ซึ่งเรียกว่าจตุตถฌาน จตุตถฌานนี่เป็นสมาธิขั้นสมถะ สมถะกรรมฐานเกิดขึ้นตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน แล้วก็ไปอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ อันนี้เป็นสมาธิสมถกรรมฐาน สมาธิสมถกรรมฐานนี้ไม่เกิดปัญญาภูมิความรู้ แต่สามารถทำจิตให้สงบละเอียดยิ่งลงไปจนเกือบจะไม่มีอะไรเหลือ ซึ่งในสมัยนั้นพวกฤาษีเขาก็ว่าเขาสำเร็จอรหันต์เหมือนกัน พระองค์ก็ไปทรงทดลองปฏิบัติดูตามแบบเขาก็เห็นว่าไม่สำเร็จ พระองค์จึงมาทรงปฏิบัติโดยลำพังพระองค์เอง เมื่อได้สมาธิ ตั้งแต่ปฐมฌานแล้วก็จิตก็วิ่งเข้าสู่กายรู้เรื่องของกายจนกระทั่งกายหายไปยังเหลือแต่จิตดวงเดียวนิ่งสว่างไสวอยู่ ทีนี้ตอนนี้จิตของพระองค์ไปทางไหน พอไปถึงจุดนี้แทนที่จะเตลิดไปตามแนวทางของสมาบัติ8กลับวกเข้าไปสู่สัญญาเวทยิตานิโรธ เข้านิโรธสมาบัติก่อน นิโรธสมาบัติเป็นฐานสร้างพลังจิตเพื่อจะก้าวขึ้นสู่ภูมิธรรมขั้นโลกุตระ เมื่อพระองค์ จิตของพระองค์สร้างพลังพร้อมแล้ว จิตเบ่งบานออกมาอีกทีหนึ่ง แผ่รัศมีสว่างไสวครอบคลุมจักรวาลทั้งหมด ไม่มีสิ่งใดปิดบังดวงจิตดวงนี้ได้เลย นอกจากจะมองเห็นสิ่งที่อยู่เหนือผิวพื้นแผ่นดิน แต่ทะลุเป็นโลกวิทูนั้น มันมีลักษณะอย่างไร ใครได้อ่านตำราพระเจ้าเปิดโลกก็เหมือนกันอย่างนั้นแหละ ในขณะนั้นจิตของพระองค์มองเห็นจนกระทั่งโลกนรก โลกมนุษย์โลกสวรรค์ นอกจากจะมองเห็นโลกมนุษย์โลกสวรรค์ ยมโลกหรือโลกนรกแล้วยังรู้ปุพพกรรมของสัตว์ทั้งหลาย ว่าสัตว์ทั้งหลายทำกรรมอะไรจึงได้เป็นเช่นนั้น แล้วรู้ไปจนกระทั่งว่าทำไมสัตว์ต้องทำกรรมแตกต่างกันเพราะอวิชชาความรู้ไม่จริง แต่ในขณะนั้นจิตของพระองค์จะรู้นิ่งอยู่เฉยๆจิตของคนเรานี่ไม่มีร่างกายตัวตนมีแต่จิตสว่างไสวอยู่สามารถรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่พูดไม่เป็น สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นรู้เห็นอะไรมีแต่เฉยลูกเดียว ทำไมจึงไม่มีความคิดทำไมจึงจะไม่มีคำพูด เพราะจิตของคนเราในเมื่อแยกจากกายไปอยู่เอกเทศส่วนหนึ่ง รู้ได้เห็นได้แต่พูดไม่เป็น ทำไมจึงพูดไม่เป็นเพราะไม่มีเครื่องมือ เครื่องมือที่ทำให้จิตเกิดความคิดก็คือประสาททางสมองตอนนั้นไม่มีร่างกายแล้วประสาทสมองก็ไม่มีมีแต่จิตดวงเดียว จึงคิดไม่เป็นแต่รู้เห็นได้ แล้วก็สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆไว้พร้อมหมด ทีนี้เมื่อจิตของพระองค์ถอนจากสมาธิขั้นนี้มา พอรู้สึกว่ามาสัมพันธ์กับร่างกายรู้สึกว่ามีกายเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้เห็นหายไปยังเหลือแต่ความทรงจำ พอแต่แล้วจิตของพระองค์จึงน้อมไปสู่การพิจารณาเรื่องปุพเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกชาติหนหลังได้ ตอนนี้คิดเป็นพูดเป็นภาษา คือพิจารณารู้เรื่องปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ คือระลึกว่า ชาติก่อนเราเคยเกิดเป็นเวสสันดรชาติต่อไปเป็นอย่างนั้นชาติต่อไปเป็นอย่างนั้น แล้วนอกจากจะรู้ของพระองค์เองแล้วยังสามารถรู้ของสัตว์โลกทั้งปวงด้วยว่าใครเกิดมากี่ภพกี่ชาติ อันนี้เป็นเรื่องปุพเพนิวาสานุสติญาณการกำหนดระลึกชาติผลหลังได้พระองค์พิจารณาจบลงในปฐมยาม แล้วต่อไปจิตของพระองค์ก็น้อมไปสู่การพิจารณาการจุติและเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นไปตามกฎของกรรม ภาษิตที่ว่ากัมมังสเตวิภัชชติกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้มีประเภทต่างๆกันเกิดขึ้นในตั้งแต่สมัยนั้น เรื่องนี้พระองค์พิจารณาจบลงในมัชฌิมยาม แล้วก็จิตของพระองค์ก็น้อมไปพิจารณาเรื่องอาสวะกิเลสอันเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายต้องทำกรรมคืออวิชชาความรู้ไม่จริง เมื่อรู้ไม่จริงก็ต้องทำกรรมไปตามที่ตนคิดว่าถูกต้อง แต่แล้วมันก็มีทั้งผิดทั้งถูกทั้งบาปทั้งกรรม เมื่อทำแล้วก็ได้รับผลของกรรมได้รับผลของกรรมแล้วก็เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไม่รู้จักจบจากสิ้น อันนี้พระองค์พิจารณาจบลงในปัจฉิมยามในจวนใกล้รุ่ง เมื่อพระองค์พิจารณาสามเรื่องตลอดสามยามจบลงแล้ว ตอนนี้เรียกว่าเจริญวิปัสสนา แต่ตอนที่รู้เห็นเป็นโลกวิทูเป็นสมถกรรมฐาน ทีนี้เมื่อพิจารณาจบจิตยอมรับสภาพความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้เห็นนี่เป็นจริงตามกฎของธรรมชาติ แล้วอรหัตตมรรคญาณบังเกิดขึ้นในขณะจิตนั้นจึงตัดกิเลสอาสวะขาดสะบั้นไปในปัจฉิมยาม จึงได้พระนามว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยประการฉนี้ นี่คือวิถีทางการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าท่านผู้ใดต้องการความพิสดารให้ไปอ่านในคัมภีร์ พระปฐมสมโพธิ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ย มันเป็นการสร้างจิตของเราให้มีความมั่นคงคือสมาธิ สร้างสติให้มีพลังเข้มแข็ง เพื่อประคับประคองจิตของเราให้มั่นคงต่อการทำงานในหน้าที่ของตนเอง ทั้งในเรื่องชีวิตประจำวันทั้งในเรื่องการปฏิบัติธรรม ทีนี้การปฏิบัติธรรมคือการทำจิตให้มีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึก อะไรเป็นสิ่งรู้ของจิต ในกายของคนเรานี่ มีกายกับใจ เรามีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ทีนี้กายกับใจตาหูจมูกลิ้นกายและใจสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นเรื่องชีวิตประจำวัน ตลอดทั้งธุรกิจการงานหรือวิชาความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมดมีในจักรวาลนี้ ทั้งนามธรรม และรูปธรรม สิ่งที่เป็นรูปธรรมตั้งแต่อณูปรมาณูจนกระทั่งมวลสารอันเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนใหญ่โต หรือสิ่งที่มีแต่ชื่อเรียกแต่ไม่มีวัตถุที่จะลูบคลำจับต้องได้สิ่งนั้นเรียกว่านามธรรม ทั้งหมดนี้เป็นสภาวะธรรมเป็นเรื่องของโลก โลกทั้งโลกเป็นอารมณ์จิตของผู้ภาวนา ผู้ภาวนาเพื่อที่จะให้จิตของตนเองบริสุทธิ์สะอาดเข้าถึงพระนิพพานได้ ต้องศึกษาและเรียนรู้โลกให้ มีความเข้าใจถูกต้องและถ่องแท้ ตามกฎของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติที่มีอยู่ในจักรวาลนี้มีอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สภาวะทั้งหลายที่เรียกว่าสภาวะธรรมนั้น มีเกิดขึ้นทรงอยู่ดับไป เกิดขึ้นทรงอยู่สลายตัวภาษาพระพุทธเจ้าว่าอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังทนอยู่ไม่ได้ตลอดกาล อนัตตาไม่เป็นตัวของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ในกฎธรรมชาติอันนี้แม้แต่กายใจของเรา ทีนี้เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ แล้วถ้ามันเลือกอะไรมันจึงจะต้องมากระทบมนุษย์จนกระทั่งทำให้เกิดทุกข์เดือดร้อน ที่มันต้องมากระทบ มนุษย์ทำให้มนุษย์ต้องเดือดร้อนเนี่ยเพราะมนุษย์ไม่รู้ความจริง มนุษย์ทั้งหลายนี่ยังยึดอัตตาตัวตนว่าสิ่งโน้นก็ของเราสิ่งนี้ก็ของเรา ในเมื่อสิ่งที่เป็นของเราเรานึกว่าเป็นของเรานั่นแหละ สิ่งนั้นเขาเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ มีแล้วทรงอยู่หายไปมีแล้วทรงอยู่หายไป เราเอาจิตใจของเราไปสอดแทรกเข้าไปในตรงนั้น เราอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของเรา แต่สิ่งนั้นหาเป็นไปตามความต้องการของเราไม่ เมื่อมันขัดใจเราเราจึงเกิดโทมนัสน้อยใจแล้วก็เกิดทุกข์เดือดร้อน อนิจจังทุกขังอนัตตาสัพเพสังขาราสังขารไม่เที่ยงสัพเพสังขาราทุกขาสังขารเป็นทุกข์สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน อันนี้เป็นกฎของธรรมชาติ แต่เราเรียนธรรมะเราไปเที่ยวกล่าวตู่สิ่งโน้น กล่าวตู่ว่ามนุษย์สัตว์ ต้นไม้ภูเขารถเรือน เป็นสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เราไปเที่ยวกล่าวตู่แต่สิ่งภายนอก เมื่อเราไปมองเห็นสิ่งภายนอกเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาแล้วก็ เราก็ไม่มองเห็นตัวอนิจจังทุกขังอนัตตาภายในจิตของเรา แต่แท้ที่จริงแล้วจิตของเราเองนั่นแหละตัวไม่เที่ยง ถ้าตาเห็นรูปจิตของเราปกติมันก็เที่ยง แต่ยินเขาด่ามาเราไม่โกรธจิตของเราก็เที่ยง แต่ถ้ามันหวั่นไหวไปทางยินดียินร้ายแล้วมันก็ไม่เที่ยง อนิจจังทุกขังอนัตตาก็กินทันที เพราะฉะนั้น การรักษาจิตของเราให้มีความมั่นคงคือสมาธิ สร้างสติของเราให้มีพลังเข้มแข็ง เมื่อสติมีพลังเข้มแข็งแล้วมันจะเกิดปัญญารู้เท่าทันเหตุการณ์ทั้งหลายอันเป็นเรื่องของโลก เมื่อเรามีสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในกฎธรรมชาติของโลกจิตของเราก็ถีบตัวอยู่เหนืออำนาจของสิ่งทั้งปวง เราก็สำเร็จพระนิพพาน วันนี้ได้บรรยายธรรมะ พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านทั้งหลาย ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา การบรรยายธรรมทั้งนี้ ก็พูดไปตามอารมณ์เพื่อฟังกันง่ายๆคล้ายๆกับว่าไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีหลัก แต่ส่วนใหญ่ ได้นำความจริงซึ่งมันเป็นประสบการณ์ มาเล่าสู่กันฟังเป็นส่วนใหญ่ ถ้าไปมัวแต่จะไปพูดแต่ถึงเรื่องคัมภีร์ยกโน่นยกนี่ อาตมาเรียนจบเรียน4 ประโยคมาก็จำไม่ได้กี่มากน้อย เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ของนักปฏิบัติอันใดที่เป็นประสบการณ์ในการปฏิบัติ ก็เอามาถ่ายทอดให้ญาติโยมทั้งหลายฟัง หลักของการปฏิบัติสมาธิมีข้อสังเกตอยู่อย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่นท่านภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธเป็นต้นหรืออย่างอื่นก็ได้ ทีนี้พอภาวนาไปแล้วจิตของท่านสงบนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานมีปีติมีความสุข รู้สึกว่ามีความสบาย แต่ว่าปฏิบัติไปปฏิบัติไปจิตมันมีพลังแก่กล้าขึ้นพอพุทโธพุทโธสองสามคำจิตมันวูบลงไปนิดหนึ่งความคิดมันฟุ้ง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 ขึ้นมาอย่างกระน้ำพุ อย่างที่คุณโยมคนหนึ่งถามเมื่อก่อนหน้าที่จะเทศเนี่ย ที่ว่าจิตมันมีแต่ความคิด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 อยู่ไม่หยุด แต่ในลักษณะอย่างนี้ถ้ามันคิดไม่หยุดให้กำหนดสติตามรู้เรื่อยไป อาศัยหลักสมาธิที่ว่ายืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดเป็นอารมณ์จิต ตามไปจนกว่าจิตของเราจะมีพลังทางสติเข้มแข็ง ธรรมชาติของจิตถ้ามีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกเขาจะเพิ่มพลังงานมากขึ้นทุกที แล้วในที่สุดเขาจะเกิดสติปัญญารู้อารมณ์จิตของเขาเองตามหลักแห่งความเป็นจริงคืออนิจจังทุกขังอนัตตา ในท้ายที่สุดนี้ด้วยบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์พระอริยสงฆ์ผู้สืบศาสนา บุญบารมีอันใดที่อาตมาภาพได้บำเพ็ญมาด้วยกายวาจาจิต ขออุทิศให้เป็นพลวะปัจจัยหนุนส่งวิถีชีวิตของท่านทั้งหลาย ให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ แม้จะปรารถนาลาภยศสรรเสริญสุขและอำนาจจงสำเร็จตามปณิธานความปรารถนา ในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อเทอญขอจบ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิทตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง